สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับวันนี้วันพ่อนะครับ ก็หน้าหนาวด้วย ก็สุขสันต์วันพ่อด้วยนะครับ และตอนนี้เราจะมารีวิว บลู ซี นะครับ ตรงนี้อ่านว่า บลู ซี อันนี้ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ บลู ซี อะไรเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบกรัม ผมว่าไม่ใช่ อะไรสักอย่างนี่แหละ ใช้ได้กับน้ำ โอ้โห สี่ร้อยตัน ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ นี่ แล้วก็อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ มันเล็กมาก เออ อันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับ นี่สัตว์น้ำ อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ นี่สัตว์น้ำแข็งแรง แล้วก็อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก มันเล็ก รักษาอะไรนี่แหละครับ เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นคำเตือนต่างๆนานานะครับ ผมลองเอาไปลองกับบ่อปลาผมละ ใช้ดีมากเลย ผมแกะออกมาเป็นซองแบบนี้ ขออภัยนะครับที่แกะก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าผมรีบ ผมน่าจะมารีวิวก่อน นี่ครับ ถุงจะเป็นแบบนี้ แนะนำครับ ใส่ถุงมือก่อน ไม่งั้นมือก็จะเลอะแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้วนะครับ นี่ แค่นี้ ขั้นตอนใช้นะครับ เอาเป็นผสมน้ำก่อน ผสมน้ำใส่ผง เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็เอาผงเจ้าเนี่ย เจ้าบลูซีเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ ตามจำนวนที่ต้องการเลยนะครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ ผมใช้นิดเดียวนะ ไม่ได้ใช้อะไรมาก ก็เดี๋ยวผมไม่รู้นะครับว่าค้างอยู่ได้กี่วัน เดี๋ยวผมอ่านก่อน โอ้ สี่สิบห้าถึงหกสิบวันเลยนะครับ โอ้ น่าจะตามปริมาณที่ใช้ละมั้งครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย